นี่แหละจุดเริ่มต้นของการนอกใจส่องเม้นชาวเน็ตเจ็บจี๊ดหลังอ๊อฟศุภณัฐรับนอกใจธัญญ่าไปคุยกับสาวอื่น เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ตัดสินใจเลิกรากันอีกคู่ค่ะสำหรับคู่รักนักร้องธัญญ่าอาร์สยามและอ๊อฟศุภณัฐหลังจากที่ฝ่ายหญิงออกมาประกาศตัดจบความสัมพันธ์กระทั่งล่าสุดหนุ่มอ๊อฟก็ได้ออกมายอมรับว่าที่เลิกกันเพราะผมไปคุยกับคนอื่นไปหารอยยิ้มกับทางอื่นแค่คุยแต่ไม่ได้คบซ้อนซึ่งน้องก็มีกฎเหล็กคือเรื่องนี้ที่เขารับไม่ได้เลยแต่พอเลิกกับธัญญ่าผมก็เลิกคุยกับคนนั้นแล้วและจากคำสัมภาษณ์ของหนุ่มอ๊อฟทำเอากระแสจากชาวเน็ตเกิดการวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ค่ะและยินดีกับสาวธัญญ่าที่จะได้ไปเจออะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมและนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตคำแก้ตัวของผู้ชายเห็นแก่ตัวให้กูไปคุยเฉยๆหารอยยิ้มที่อื่นบ้างไหมไม่ได้เป็นอะไรกันแค่คุยนี่แหละตัวดีไหนล่ะคะคนที่ด่าว่าธัญญ่าว่าพอดังแล้วทิ้งผู้ออกมากราบขอโทษน้องซะสิแค่คุยนี่แหละจุดเริ่มต้นของการนอกใจการเริ่มต้นคุยกับคนอื่นเท่ากับแค่นี้ก็คือคำตอบแล้วค่ะเพราะทุกอย่างถ้าไม่เริ่มก็ไม่ได้ไปต่อค่ะตรรกะอะไรใช้คำพูดให้ตัวเองดูดีแค่คุยไม่ได้คบซ้อนไปหารอยยิ้มกับคนอื่นโอ้โหจุดเริ่มต้นการนอกใจมันก็เริ่มมาจากแค่นี้แหละแค่คุยแค่เพื่อนแค่พี่แค่น้องก็กำลังคุยกำลังจะคบซ้อนน้องเขารู้ก็เลยเทคุยยังไงให้เขาเทถูกต้องแล้วค่ะน้องทำดีมากให้ไปหารอยยิ้มที่อื่น อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ